เรียบร้อย สวัสดีครับพี่น้อง เอามาชมสายขาวนะครับเดก้าฮะ ตอนนี้ขึ้นไม่ไหวครับพี่น้อง ลื่นครับ เนี่ยฮะ อ๋อต้องใช้ตัวช่วยแมคโครจะมาเปล่า ลองดูครับผม นี่ครับ ไม่ไหวครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับผม เอาไอ้หัวดำมาไงหัวดำมาช่วยไหม <laughs> เดี๋ยวติ๊กบอกว่าไม่ไหวครับ โอ้ยที่เด็ด เนี่ยครับลื่นครับ ไม่ไหวครับพี่น้อง เดี๋ยวรอแมคโครฮะ เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อย
ไหวเลยครับ
อาการมันเป็นยังไงครับ
ได้ผล
ไม่ได้ถอน <laughs> เออเสียติ๊กว่าไม่ได้ถอน <laughs> เออ มาครับลูกพี่ใหญ่มาช่วยแล้วครับ เสียยันครับผม ไอหัวดำครับ วันนี้ทำหน้าที่แทน เอ่อเสียรัฐครับผม มีความคิดเห็นยังไงครับวันนี้ <laughs> เสียยันเลยเลยครับต้องใช้ตัวช่วยครับพี่น้อง เนี่ยครับแมคโครมาสอยดากจักหน่อยครับ เออ ไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆเฒ่าแก่แมคโครมาช่วยแล้วครับตอนนี้ อ๋อ วันนี้เสียดายครับพี่น้อง อ่ะ จะดึงถอยหลังหรือเปล่ายังไงเนี่ย โอ้ดึงถอยหลังดึงถอยหลัง เรียบร้อยครับง่ายๆครับผม โอ้ เรียบร้อย โอ้ สบายครับ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โห <laughs> เออสบายมีวิบสามชาโชว์ครับผม ขอบคุณแมคโครด้วยฮะมาช่วยกู้ชีพครับวันนี้ครับ อ่าโอเคครับผมทำหน้าที่ต่อไปฮะ เนี่ยครับแมคโครกู้ชีพ ขอบคุณมากมายครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เนี่ยฮะ ทีมงานของเรานะยังไม่มีชื่อทีมครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ดี เจ ชนนท์ Dancing Thailand ด้วยแล้วกันครับผม ขอบคุณมากมายครับผมพี่น้องจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ